มันคือโรคอะไรดีเจเพชรจ้าโพสต์เล่าอาการป่วยลั่นไม่เคยเป็นมาก่อน ทำเอาหลายๆคนเป็นห่วงกันไม่น้อยสำหรับดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัย ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังแข็งแรงและใช้ ชีวิตปกติจนล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์เล่าอาการป่วยของตนนั้นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยได้ระบุ ข้อความไว้ว่ามีเรื่องสอบถามหน่อยใครเคยเป็นบ้างครับมีอาการแสบคอมากๆๆแบบไม่เคยแสบมาก่อนแล้ววันรุ่งขึ้น มีเสลดสีเขียวมากๆๆแต่ไม่มีไข้มีไอแบบนิดๆหน่อยๆตลอดวันเสลดสีเขียวข้นจะมีเฉพาะตอนเช้าตรวจโควิด ก็ไม่เจอว่าเป็นเป็นอยู่ถึงสิบเจ็ดวันถึงจะหายตอนนี้คนเป็นเยอะมากจะหวัดไม่ใช่ ทอมซินอักเสบก็ไม่ใช่สรุปมันคือโรคอะไรขอ ความรู้หน่อยครับคนรอบตัวเป็นกันเยอะมากๆปลอกระผมไม่ได้เป็นละนะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลัวจากดีเจเพชรจ้าได้โพสต์ออกไปก็มีชาวเน็ตหลายท่านต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งทางด้านดีเจ เพชรจ้าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมแมวว่าไม่น่าใช่ฝุ่นไม่มีไข้เลยครับคอไม่ได้อักเสบไม่เจ็บคอ กลืนน้ำลายปกติไม่ได้เป็นไซนัสนะครับเสลดจะมีแค่เช้าเท่านั้นกลางวันปกติเลยเหมือนไม่ได้เป็นอะไรแต่มีไอ นิดนิดหน่อยหน่อยถ้าเป็นหวัดควรหายในเวลา เจ็ดถึงแปด วันแต่นี่ไม่ใช่หวัดเลยงงกับอาการ เพราะเป็นโรคใหม่มากเกิดมาไม่เคยเป็นมาก่อนสรุป โรคอะไรเนี่ย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้เฮียหายมานานแล้วนะครับ แต่เห็นคนอื่นเป็นกันเลยสงสัยว่าเป็นโรคอะไรกันงานนี้ก็ทำเอา แฟนๆแห่เข้ามาให้ความรู้กันยกใหญ่เลยทีเดียว